สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รายการเป็นตาแซบ Official ผู้สุขุสุขคนครับผมพบพอกับโจผู้พานคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินเมี่ยงหอยแครงพี่น้องเบิ่งตาแซบตาแซบครับ เมี่ยงหอยแครง มื้อนี้โจผู้พานเอาหอยแครงมาฝากพี่ตอนน้องครับผมหอยแครงนี่ลวกเอาพอดีเด้อครับบ่เอาสุกหลายนะครับมื้อนี้มีหอยแครงมีเส้นข้าวปุ้นแซ่บน้ำจิ้มนะครับผมมีถั่วพูพี่น้องอดใจบ่ไหวครับไปยาวกันเลยครับ ขออนุญาตพี่น้อง นี่ ผักสลัด คือจะกินหอยแครงนะครับ โจผู้พันก็เลย ไปย่างตลาดมาพี่น้อง ไปย่างตลาดมา ไปหาหอยแครงไปพ้อ สดใหม่ไปพ้อร้านสดๆใหม่ๆพอดีพี่น้อง ก็เลย ขออนุญาตเอามา รีวิวนะครับฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี แฟนรายการเป็ดตาเสียบนะครับผม ตาเสียบตาเสียบเลยพี่น้อง ตาแซบตาแซบครับพี่น้องนี่ครับ อืม นี่ขออนุญาต ยาวเลยครับลุยเลย จวดจวดครับพี่น้องปิดตาแซบใส่เส้นข้าวปุ้น น้ำเส้นข้าวปุ้นแซบ นี่เป็นเส้นข้าวปุ้นสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนรายการสนใจติดต่อหาโจผู้พันได้เลยครับผม ปิดตาแซบพ่อพี่น้องปิดตาแซบ ขออนุญาตจวดๆยาวๆ อืม เทสเทสเทสทดสอบ คำใหญ่ๆนี่พี่น้อง สุดยอด นึบนึบอืม ปะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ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  โอ้เขาทาเขาทา ลุยเลยพี่น้อง ลุยเลยครับลุยเลย มาแซ่บๆกันด้วยครับเด้อ บรรยากาศร่มเย็น สวยๆอืมร่มเย็นอากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ แต่การยามเว้นก็สิ ฮ้อนแน่เนาะพี่น้องครับ ช่วงนี้ฝน ฝนเริ่มเบิดแล้วครับฝนเริ่มบ่มีแล้วเริ่มเข้าหนาวแล้ว นะครับ อืม ยาวเลยครับนี่ อืม อืม สุดยอด อืม แซ่บ อืม มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ครับ หน่วยใหญ่ๆ โจ้ภูพานไปยัง ตลาด บรรทัดมากพี่น้อง ตลาดบรรทัดเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในตำบลธาตุ ของยาของกินหลายหลายเลยพี่น้อง ครับ มีโอกาสโจ้ภูพานกระทาย รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม เอามาแซ่บๆแล้วกันครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่ๆนี่พอดๆนี่ครับเนี่ย เขาทา นี่ ถั่วดินใส่น้ำ นี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บแห้งพี่น้องรสเด็ดแห้ง อืมเฮ็ดเป็ดจงโลงไว้พี่น้องป้องสั้น เหี่ยออกทั้งข้าง นี่คำใหญ่ๆ อืม สุดยอด แซ่บแห้ง อืม อืม สุดยอดสุดยอด มามาแซ่บน้ำกันครับพี่น้อง สุดยอดแห้ง นึบนึบ กำลังกำลังพอดพอดพอดีครับพี่น้อง แล้วแต่ ผู้ลางคนก็มักสุกๆเนาะพี่น้องผู้ลางคนก็ มัก บ่สุกหลาย โจ้ภูพานก็แล้วแต่ครับพี่น้อง <laughs> ปกติแล้วแค่ก็สิกินสุกนะครับ มื้อนี้เอาบ่สุกหลายครับ อืมอืม อืม อืม แซ่บ อืม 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 เด็ดแห้งพี่น้องแซ่บ อืม ว้า เผ็ด เปรี้ยวหวาน นะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน รสเด็ดเผ็ดจัดจ้าน เปรี้ยวหวานเผ็ดแซ่บนัว ขาดบ่ได้เด้พี่น้องโจ้ภูพานนี่ขาดบ่ได้ นะครับ ขาดเปรี้ยวบ่ได้ มักจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด เอามักไผมักมันเนาะพี่น้อง ความแซ่บ เฮามักแบบใด เฮาต้องการแบบใดเฮาก็ ปรุงเพิ่มเอาเลยนะครับอันนี้มีความเป็นพอดๆเป็นกรุบๆพี่น้องแต่แซ่บ แซ่บ แซ่บแห้ง อืม จัดจ้าน หน่วยใหญ่ โจ้ภูพานเลือกเอาตั้งแต่หน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆตัวใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งครับนี่ ตัวใหญ่ๆแซ่บ มีความความกรุบกรุบนะครับนี่ เอาใส่ถั่วดินไปจังหน่อย บ้า นี่พี่น้องเฮ็ดโจงลงไว้ อืม ยาวเลยครับนี่ อืม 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 อ่อนซ้อน อยากให้พี่น้องได้ จิ้มน้ำเด้ แซ่บ อืม สดทอดน้ำจิ้มหมดในโจ้ภูพาน สุดยอด ขอบพระคุณพี่น้องผู้สุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้โจ้ภูพานเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นำแน่พอกันคลิปหน้าขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ